อ้าวกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับก็ตามสัญญานะครับวันนี้มาจัดชุดปลาบึกนะครับนี่ชุด bait ปลาบึกงบไม่เกินหมื่นนะครับก็ช่วงนี้ลูกค้าบอกฝนตกครับพี่ไม่รู้จะไปไหนเข้าไปอัดบึกบึงสำราญแก้เมื่อยนะครับนะจัดให้นะครับกับชุดตกปลาบึกงบไม่เกินหมื่นนะครับแต่รับรองว่าดีไซน์เนี่ยสามหมื่นนี่เอาไม่อยู่นะครับนะ คุณภาพนี่เรียกได้ว่าสู้หลัก สามหมื่น สบายๆนะครับกับเจ้าชุดเรียวโกะอันต้าสเกลนะครับจับคู่กับเจ้ารอกโพไซดอนสี่ห้าศูนย์นะครับโพไซดอนสี่ห้าศูนย์นะครับตัวนี้ นี่ให้ดูเลยนะครับตัวนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดนะครับชมพูทองนะครับสีเดียวกับ เจ เอ็ม นะครับใส่แขน jig T-bar มาให้เรียบร้อยนะครับ spool สีทอง ข้างๆเป็นโลโก้รูปโพไซดอนนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น limited นะครับโพไซดอนสี่ห้าศูนย์บีกริมนะครับนะ กิ๊กเสียงลั่นๆกิ๊กเสียงลั่นๆนะครับ เบรกสามสิบกิโลนะครับตัวนี้เป็นล็อตล่าสุดนะครับแก้เรื่องหน่วงคายแก้เรื่องเบรกติดก็คือเขาพัฒนามาเรียบร้อยนะครับเน้นใช้งานอย่างเดียวนะครับบางคนไปอ่านรีวิวโอ้พี่ตัวนี้หน่วงคายตัว free spool ตัวล็อกเบรกชอบคายตัวอันนั้นมันเรื่องเมื่อ ห้าถึงหก ปีที่แล้วนะครับฉะนั้นรอกมันพัฒนาขึ้นทุกวันนะครับตอนนี้เขาแก้ปัญหาพวกนั้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใครที่มองหารอกแบบราคา safe safe นะครับนะไม่ต้องไปซื้อตัวหนึ่งหมื่นห้าสองหมื่นนะครับก็จัดตัวนี้ได้เลยนะครับกับโพสี่ห้าศูนย์บีกิมตัวนี้นะครับสีเจ็บๆนะครับมีมาสองสีนะครับทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับชมพูทองนะครับหรือว่าจะเล่นเจ้ายักษ์เขียวนะครับเขียวดำตัวนี้ก็ได้นะครับเรียกได้ว่าโหดมากนะครับจับคู่กับคันเลียวโกะอันต้าสเกลนะครับ All New ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับตัวนี้ใส่ resist เบอร์ใหญ่มาให้เรียบร้อยนะครับ resist ตูดเป็ดเบอร์ใหญ่มาให้เรียบร้อยนะครับไม่เจ็บมือแน่นอนนะครับนะแล้วก็ไม่ต้องกลัวรอกคายตัวเพราะว่า resist ตัวนี้เป็นเบอร์ใหญ่ นะครับเน้นใช้งานนี่ท้าย built-in ให้เรียบร้อยนะครับปักเข็มขัดได้ใช้งานได้สบายนะครับด้ามก็เป็นทรงสปอร์ตนะครับ อี วี เอ ตรงนี้ก็ตีโลโก้เรียวโกะมาครับอย่างสวยก็เรียกได้ว่างานสั่งบิวตัวนี้เป็นงานสั่งบิวนะครับนะ แล้วก็ blank จะเป็นโทเล Japan นะครับนี่อันต้าสเกลเวอร์ชันสองนะครับห้าฟุตสามท่อนเดียวนะครับมีเข้ามาสอง weight นะครับ พี ห้าขีดสิบกับ พี หกขีดสิบสอง ก็เลือกให้เข้ากับความโหดของเราแล้วกันนะครับอ่าแต่ถ้าใครที่เน้นเข้าบึงสำราญประจำนะครับเน้นเข้าบึงสำราญประจำก็จัด พี หก ได้เลยนะครับส่วนใครนานๆเข้าทีนะครับเข้าบ่ออื่นเป็นหลักพวกวังวลีบ่อหนุ่ม บาไซส์รัก สี่สิบถึงแปดสิบ โลก็เล่น พี ห้า ก็ได้นะครับมันก็จะตกสนุกหน่อย นะครับเดี๋ยวผมขอคิดราคานิดนึง นะรอก สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ บวกคัน พี ห้า สามพันสองร้อยเก้าสิบ บวกค่าส่ง สองร้อยห้าสิบ ทั่วไทย นะครับ อยู่ แปดพันห้าร้อยกับสามสิบ บาทเท่านั้นนะครับ โอ้โห โคตรถูกเลยนะครับ แปดพันห้าร้อยสามสิบ เอางี้ เดี๋ยวคิดไป แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ แถมสาย เอ็น เจแปน ให้หนึ่งม้วน นะครับ ไปถึงก็จะได้ตกได้ทันทีนะครับ ส่วนใครจะเอา พี หก นะครับ เพิ่มเงิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็เป็น แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง นะก็ทักมาที่ Facebook Fanpage นะครับ หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า ได้เลยนะครับ อย่าลืมเลือกหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับ แล้วก็เวทคันมาให้เรียบร้อย นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ